พวกเราขออนุญาต sound check สักครู่นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าแหลมที่ตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่าเก่าตอนย้อนไป อายุแก่ได้ไว้จะพอเด พอจุ่มตกและแต่งเอาเกียร์กลายให้ชักเจ้าเรียงรายไม้ไปทุกห้องเด ลมหนาวก็พัดมายำราตรีอีแหลมโตพี่ก็ออกมาที่แทนเรา สวัสดีค่ะ พวกเราวงอีช้อยจากโรงเรียนนักบุญเปโตรจังหวัดนครปฐมค่ะ That is only one love song for you เพลงที่ฉันเขียนให้เธอจะไม่มีวันหมดความหมาย
ในค่ำคืนที่ไม่มีดาวบนฟ้า เป็นค่ำคืนที่แสนจะธรรมดาบรรยากาศรอบตัวไม่ค่อยช่วยฉัน เลยอยากจะดึงมือเธอมากุมเอาไว้ บอกว่ารักเธอมากมายแค่ไหนแต่ว่าฉันก็ไม่เคยได้พูดไป
เพราะปกติฉันพูดไม่ เก่ง เธอก็คงจะรับและรู้เรื่องนี้ดีกว่าใคร ใคร และเหตุผลที่ฉันไม่พูดอะไร
ที่วัน
ซึ้งหรือกินใจ
ใครเขาเพราะฉันคิดว่าเพลงรักที่มอบให้เธอนั้น มันควรจะมี
ได้แค่เพลงเดียวเท่านั้นพอ
หากว่ามีมากเกินไป คำว่าซึ้งใดๆอาจจะทำให้ความหมายน้อยลงไป อยากให้รู้
ให้เราสื่อสารผ่านดวงตา ทุกครั้งที่มองกันให้เธอรับและรู้ไว้ว่าฉันไม่เคยหายไป ฟ้าที่เลือนลางเพราะแสงของเมืองใหญ่แต่ว่ามันไม่เคยจากไปไหน
ขอบอกสักที
ฉันพูดไม่ เก่ง เธอก็คงจะรับและรู้เรื่องนี้ดีกว่าใคร ใครและเหตุผลที่ฉันไม่พูดอะไรที่หวานซึ้งหรือกินใจอย่างใครเขา
ขอฉันเพียงแค่เพลง
รักที่มอบให้เธอนั้นมันควรจะมีได้แค่เพลงเดียวเท่านั้น หากว่ามีมากเกินไป คำหวานซึ้งใดๆอาจจะทำให้ความหมายน้อยลงไป เช่นเดียวกับคำว่ารักหากพูดบ่อยๆครั้ง กลัวเธอจะไม่รู้สึกซึ้งเหมือนเมื่อก่อนจึงไม่ค่อยได้พูดไป แต่ว่าข้างในใจ คนคนนี้รักเธอมากกว่าผู้ใด That is only one love song for you เพลงที่ฉันเขียนให้เธอจะไม่มีวันหมดความหมายต่อให้ฉันไม่อยู่อีกแล้วหรือว่าร้อยปีพ้นไปรักของฉันจะอยู่ตลอดไป คิดว่าเพลงรักที่มอบให้เธอนั้นมันควรจะมีได้แค่เพลงเดียวเท่านั้น หากว่ามีมากเกินไป คำหวานซึ้งใดๆอาจจะทำให้ความหมายน้อยลงไป
เช่นเดียวกับคำว่ารัก
ถ้าพูดบ่อยๆครั้ง กลัวเธอจะไม่รู้สึกซึ้งเหมือนเมื่อก่อนจึงไม่ค่อยได้พูดไป แต่ว่าข้างในใจ คนคนนี้รักเธอมากกว่าผู้ใด อยากให้รู้ ยืนอยู่คน เดียว ฉันเปล่าฉันเพลียวหัวใจ ฉันยืนอยู่คนเดียวได้ยินไหม ฉันเหงาหัวใจเหลือเกิ
เพลงนี้ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ
น และฉันคงจะทนต่อไปอีกไม่ไหวคงต้องมีใครมาดูแลหัวใจ มันทนต่อไปอีกไม่ไหวอยากจะบอกว่าฉันมีเพียงความรัก อยู่เต็มหัวใจ อยากรู้ ว่ามีใครจะมารับเอาไว้ คงต้องมีใครที่ต้องการฉันปล่อยฝันหยิบยืนหัวใจ คงต้องมีใครที่ต้องการฉันที่จะรัก ที่จะรัก อยากรู้ อยู่เต็มหัวใจ อยากรู้ ว่ามีใครจะมาเราไว้ แต่ฉันมีเพียงรักอยู่เต็มหัวใจ อยากรู้ ว่ามีใครจะมารัก ยืนอยู่คนเดียว ยืนอยู่คนเดียวได้ยินไหม และสำหรับเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายของวง อีช้อย นะคะทุกคน ขอฝากชื่อ อีช้อย ทุกคนไว้ในอ้อมอกอ้อมแขนทุกคนด้วยนะคะ Come on!
Baby, oh no, I get it on, yeah.
ให้เธอทำอะไรมา ทำไมหน้าตาดูมองให้เธอทำอะไรมา
ให้เธอทำอะไรมาน่ะหน้าตาอย่างกับโดนของให้เธอทำอะไรมาเนี่ย
ทำอะไรไม่ดีกับใครเอาไว้เธอรู้ดีกว่าช่วงนี้เพราะฉันเตือนมาให้เธอระวังเตือนเธอว่าช่วงนี้ระวังหน่อยเห็นทำร้ายใครบ่อยๆช่วงนี้ระวังหน่อย ระวังเขาจะเอาคืนช่วงนี้ระวังหน่อย เข้าวัดทำบุญบ่อยๆช่วงนี้ระวังหน่อยเห็นเธอที่มีใครหมดแล้ว
Baby รู้ตัวทำอะไรมาน่ะกี่คนที่เธอทำร้ายรู้ตัวทำอะไรมาน่ะ รู้ตัวทำอะไรมาน่ะกลับตัวก็ยังไม่สายรู้ตัวทำอะไรมาน่ะ
ก่อนตายได้ทำอะไรดีๆเก็บไว้คงจะดีกว่าช่วงนี้พระท่านเตือนมาให้เธอระวังเตือนเธอว่าช่วงนี้ระวังหน่อยเห็นทำร้ายใครบ่อยๆช่วงนี้ระวัง ระวังเขาจะเอาคืนช่วงนี้ระวังหน่อยเข้าวัดทำบุญบ่อยๆช่วงนี้ระวังหน่อยเห็นเธอที่มีใครหมดแล้ว
ช่วงนี้ระวังหน่อยเห็นทำร้ายใครบ่อยๆช่วงนี้ระวังหน่อยระวังเขาเจ้าคืนช่วงนี้ระวังหน่อยเข้าวัดทำบุญบ่อยๆช่วงนี้ระวังหน่อยเห็นเธอที่ไกลหมดแล้ว ต่อไปโซโล่กีตาร์ค่ะ ต่อไปมือเบสค่ะ ต่อไปโซโล่มือกลองค่ะ พวกเราวงอีช้อย ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้สำหรับน้องๆวงอีช้อยดังๆอีกทีได้ไหมคะ นี่ไม่รู้ว่าอากาศฮอตหรือว่าน้องๆบนเวทีฮอตกว่ากันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังวิวิกรรมการนะคะ ให้คำแนะนำกับน้องๆหน่อยละกันเนาะสำหรับในส่วนของคนแรกขอเริ่มที่พี่ปิงปองก่อนเลย
คราวนี้ผมเหรอ
<laughs> ถูกต้อง
อ่ะสวัสดีน้องๆอีช้อยทั้งหลายนะจ๊ะ ก็ อันนี้ ทีมงานเยอะแยะเลยเนาะ อันนี้ชมก่อนคนแรกเลยนะ มือ percussion คือพี่เห็นแล้วว่าไม่มีไมค์อยู่ที่เรา เพราะว่าเพราะว่าลายมันอาจจะไม่พอเนาะ แต่ว่าเราก็ใจสู้เนาะแบบรู้อยู่แล้วว่าข้างนอกอาจจะไม่ได้ยิน percussion ชัด แต่ว่า performance เขา เขาเรียกร้องสายตาพอสมควรอะไรอย่างนี้ ก็เลยชมก่อนไปเลยนะหนึ่งคน เอาโอเค แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราเอาเราเอาเอาแต่ชมอ่ะมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเนาะใช่ไหมเพราะว่าพี่เชื่อว่าทุกคนที่มาตรงนี้น่าจะอยากได้ detail อะไรบางอย่างที่จะไปแก้โชว์ตัวเองให้มันดีขึ้นเนาะ อันดับแรกเลยนะ อันนี้พี่ขอถามก่อนว่าพวกเราอ่ะ อันนี้คือเราฟอร์มวงกันมาเอง หรือว่ามีผู้ปกครองหรืออาจารย์ ดูแลกันอยู่ ฟอร์มวงกันเองโอ้ยสุดยอด
ทีแรกอ่าเริ่มจากเป็นวงดนตรีเป็นวงดนตรีทั่วไปเลยครับที่มีกีตาร์มีเบสมีกลองครับแล้วก็เราได้มีโอกาสไปแข่งศิลปหัตถกรรมก็เลยเป็นวง
อือหือ
contemp ครับ
อื
เราก็เลย
ม
ไปเป็นรวมวงกันเลยครับเป็นวง contemp มาก็เป็นวงดนตรีอีช้อยเลยครับ
อ่าฮะโอเค พี่อ่ะ อันนี้พูดตรงๆกันก่อนเลยนะ พี่รู้สึกว่า พวกเราอ่ะ ใจพวกเราอะมันใจแบบสายดีดป่ะ ใช่ไหมเพราะพี่รู้สึกว่าเพลง sound check เรากับเพลงสุดท้ายอ่ะพวกเราทำได้ดี แต่ว่าตรงกลางสองเพลงที่เป็นจังหวะหกแปดเนี่ย อาจจะ ฮัลโหลโอ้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 อาจจะโยไปโยมาไปหน่อย ซึ่งอันนี้พอไม่มีพวกพอพวกเราบอกว่ารวมตัวกันเองใช่ไหม พี่จะมีเรื่องแนะนำอย่างหนึ่งอันนี้อ่ะวงแรกเอเวอรี่อยู่ใช่ไหมฝั่งนู้นใช่ไหมอันนี้ถือว่าพูดรวมกันหมดทุกคนเลย แนะนำสำหรับเด็กวัยรุ่นทุกคนที่กำลัง กำลังเล่นนะ เล่นดนตรีนะ เพลงที่ฟังดี ไม่ใช่เพลงที่ เล่นยากที่สุด แต่เป็นเพลงที่เล่นรวมกันออกมาแล้วฟังดีที่สุดต่างหาก พวกเราบางทีนะ ทุกคนอยากเป็นเลิศทางการเล่นดนตรีทุกคนแหละ แต่เมื่อเรารวมกันเป็นทีมขึ้นมาอยู่บนเวที วงทั้งวงเราจะต้องประเมินให้ได้ว่าวงของเราศักยภาพเราทำได้ที่ระดับไหน อันนี้อาจจะยังยากเกินไปกับสำหรับทีมของทีมเราทั้งทีมหรือเปล่า ถ้าเล่นเหลือประมาณนี้ มันจะเกาะกันเป็นทีมได้ดีกว่าไหม มันจะมีพลังงานที่ดีกว่าไหม เช่นอย่างเพลงแรกกับเพลงสุดท้ายพี่สัมผัสได้เลยว่า พอพอมันตืดๆหน่อยอะ แบบเหมือนแบบมือกลองมือ percussion มือเบสเหมือนแบบเหมือนปลาได้น้ำอะแบบแห้งๆแบบเจอหกแปดอยู่ตรงกลางแบบมึนๆอยู่สักพักหนึ่งแล้วพอ ดีดขึ้นมาปุ๊บโอ้โหปลาได้น้ำสดชื่นนักร้องนำด้วยนะคะ ดูเหมือนแบบจริง ๆ แล้วน่าจะเป็นสายย่อเหมือนกัน ดีแล้วดีแล้วให้เป็นอย่างนั้น เพราะดูจากชื่อว่าอีช้อยพี่ก็กะว่าวงนี้น่าจะแซบ อะไรประมาณนี้ คือ เสียพี่แอบเสียดาย คือดูแล้วอะ skill พวกเราไม่ธรรมดาวงเนี้ย แต่ไปตายตรงที่ไป เลือกเล่นตรงกลาง ตรงกลางโชว์ที่เลือกอะไรที่มันเหนือเหนือความสามารถของทีม รวมๆเยอะไปหน่อยมันเลย มันเลยวูบตรงนั้นไปหน่อยเนาะ ที่เหลือพี่ก็ไม่มีอะไรมาก มันเป็นเรื่องธรรมชาติอ่ะเพราะว่ารวมตัวกันเองเนาะอาจจะพูดเยอะหน่อย ถ้าเกิดว่ามีคุณครูดูแลเนี่ย เรื่องพวกนี้พี่จะปล่อยให้คุณครูพูดแทน อย่าง ทีมเครื่องเป่านะ brass section นะ คือความหัวใจของ brass section เลยคือความพร้อมเพรียง แป๊ดเป็นแป๊ดหยุดเป็นหยุดมาเป็นมา แล้วมันจะสนุกมาก brass section อาจจะต้องถ้ายังรวมยังเล่นด้วยกันอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ brass section อาจจะต้อง เหมือนมือกลองกับมือเบสอะนึกออกไหม ที่เขาจะต้องรวมตัวกันเป็นเนื้อเดียวกันอะมันต้องแบบรู้ใจกันให้มากกว่านี้แม้จะถูกจับแยกอยู่คนละฝั่งกันอย่างนี้ก็ตาม มันก็ต้องแบบเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมากกว่านี้แล้วมันจะแบบ brass section มันจะแบบ แปรนชัดมันสนุกกว่านี้เยอะเลย อะไรประมาณนี้ แล้วก็ มือเบส อันนี้พี่อาจจะเน้นมือเบสกับมือกลองนิดนึง เพราะว่าเราพี่ไม่รู้แต่ทีมเราเลือกเล่นเพลงที่เป็นพวกจังหวะหกแปดมาให้ฟัง พวกหกแปด สิบสอง แปด สาม สี่อะไรพวกเนี้ยมันเป็นจังหวะที่ค่อนข้างยากเนาะ มันก็อาจจะยากนิดนึง บางทีอาจจะต้องไปฝึกตรงนี้เพิ่ม มือเบสสั้นยาวหนักเบาสำคัญมากเลยนะสำหรับเพลงประเภทเนี้ย บางทีโดยเฉพาะพวกหกแปด แม้แต่จะเป็นเพลงของ Silly Fools เมื่อกี้ก็ตามนะ บางทีถ้ามันมีสั้นยาวหนักเบาที่แบบเราเล่นแบบเบาลงนิดนึงอ่ะ ไม่ได้หมายถึง volume ที่เบานะ น้ำหนักมือมือขวาเราอ่ะ มันจะช่วยให้สำเนียงของพวกเพลงประเภทนี้ดีขึ้นลองไปศึกษาเพิ่มกันดูเนาะ เออ และอาจจะต้องใจเย็นเพิ่ม แล้วก็นักร้องชายที่รู้ว่าเรากำลังพยายามจะ entertain อย่างเต็มที่ แต่ว่าเหมือนเดิมมันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่เราพลาดไปกระจึงเดียวเลย คือตอนเราคอรัส ตอนคอรัสเราเพี้ยนไปหน่อย พี่คิดว่าเวลาเราร้องปากเปล่า ร้องอยู่กับบ้านน่าจะไม่เพี้ยน แต่ว่าพอเวลาขึ้นมาอยู่บนเวทีปุ๊บได้ยินเสียงมอนิเตอร์ได้ยินเสียงเสียงเครื่องอื่นเยอะๆอะเราได้ยินเสียงคอรัสเราน้อยลง มันก็ทำให้คอรัสเพี้ยน การคอรัสเนี่ยมันต้องไม่ใช่แค่แบบอยู่อยู่บ้านเฉยๆแล้วร้องได้นะ เราต้องฝึกเอาอยู่กับวง เวลาอยู่กับวงแบบนี้ต้องฝึกแล้วอาจจะต้องอัดเก็บไว้ฟังเองด้วยนะ โทรศัพท์เอาอัดเสียงเก็บไว้ได้ไหม อัดได้เนาะ ต้องฝึกเก็บไว้ฟังบ่อยๆ เพราะว่าเวลาเราคอรัสเนี่ย ถ้ามันเพี้ยนขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันเป็นหนึ่งเสียงโดยเฉพาะเวลาเป็นนักร้องคู่นึกออกไหม มันจะได้ยินเด่นๆแล้วชัด มันจะแบบบางทีเผลอๆดีไม่ดีพานักร้องคนอื่นเหินหาวตามไปด้วยเลย แต่ว่าเวลาโชว์อย่างเงี้ย ถ้าไม่มั่นใจขึ้นมารู้สึกว่าอยู่ดีๆประหม่าขึ้นมาร้อง unison กับนักร้องไปก็ได้ มันสนุกได้เหมือนกัน เหมือนกับที่พี่บอกเมื่อกี้ว่าวงที่เล่นได้สนุกวงที่เล่นได้ดีคือวงที่ทีมเวิร์กดี บางครั้งถ้า skill ยังไม่สูงแต่เราเล่นสิ่งที่มันกำลังพอดีกับทักษะของวงทั้งวง แล้วเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มันก็ทำให้โชว์สนุก ซึ่งวันนี้ก็แอบเสียดาย จริงๆแบบมีแววมากนะ ขอหักคะแนนตรงกลางนิดนึง แต่ว่าตรงนั้นมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรเนาะใช่ไหมเพราะว่าเวทีนี้ไม่ใช่เวทีสุดท้ายสำหรับพวกเราอยู่แล้ว ถูกไหมคนเล่นดนตรีแล้วมันเสพติดอยู่แล้วแหละ มันอยากมีอีก มันอยากมีโชว์อีก อยากไปเล่นอีก อยากเจ๋งกว่านี้อีกอยู่แล้ว สู้เขาต่อไป แค่นี้ละจ้า
ขอบคุณพี่ปิงปองมาก ๆ เลยค่ะ ต่อไปขอคำแนะนำดีๆ ค่ะ จากพี่พีฮาร์ดบอยหน่อยดีกว่าค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับ สวัสดีน้องๆอีชอยนะครับ พี่พีจากวง Hard Boy นะครับเอ่อเห็นด้วยกับพี่ปิงปองครับ เรื่องเรื่องที่เพลงที่พี่ชอบนะ พี่ชอบเพลงสุดท้ายกับเพลงที่เรา sound check พี่ว่าเรื่องของใจอ่ะมันเป็นสิ่งสำคัญมากเลยอ่ะพอ พี่พี่ไม่รู้ว่าพี่พูดถูกไหมว่าเพลงสุดท้ายกับเพลง Sound Check อะเป็นรู้สึกว่าเป็นตัวของวงมากที่สุดแต่ว่าไม่รู้ว่าน้องรู้สึกไงแต่น้องทำให้พี่รู้สึกแบบนั้นรู้สึกว่าเนี่ยแหละเนี่ยแหละแม่งคือ ดี เอ็น เอ ของอีช้อย เออความความสนุกความ entertain พี่สังเกตได้เลยว่าทุกคนพร้อมจะ ทำสิ่งเนี้ยไปพร้อมๆกันทุกคนแบบโคตรเอาอะในในเพลงแบบนั้นนะนะครับต่างกับเพลงที่ สองเพลงที่อยู่ตรงกลางที่มันจะมันจะดู กังวลดูกล้าๆกลัวๆหรือว่าไม่ค่อยมั่นใจอะไรเงี้ยตอนแรกพี่เข้าใจว่าเป็นอาจจะเป็นเพราะ เกรงเวทีหรือเปล่าแต่ก็ไม่ใช่เพราะว่าเพลง Sound Check เขาน้องๆเขา feel เขาดีมากเลยอะไรเงี้ยก็เลยคาดว่าเป็นเรื่องของ ของใจแล้วก็เรื่องของการเจอสิ่งที่ชอบแล้วก็สิ่งที่เหมาะกับตัวเอง อืมพี่ ถ้าให้แนะนำพี่อยากให้น้องเลือกทำในสิ่งที่น้องชอบแล้วก็เหมาะ ไปเลยคือเลือกโฟกัสไปเลยอะครับว่า เอ่อนี่แหละคือสิ่งที่เราทำได้ดีเหมือนเหมือนเหมือนอ่าถ้าเปรียบเทียบกับอาหารอย่างเงี้ยสมมติว่า เราอาจจะเข้าใจว่าการ มาประกวดทำอาหารต้องทำอาหารให้ได้ทุกชาติทุกรสชาติถูกปากทุกคนแต่ว่าจริงๆแล้วสมมติว่าถ้าเราถนัดทำอาหารอีสานอ่ะ ฉันทำลาบเก่งมากฉันตำส้มตำนัวมากทำอาหารอีสานไปเลยทำให้ชัดทำให้สุดไปเลยครับในคำแนะนำจากพี่นะแล้วก็เอ่อ อีกนิดนึงครับเอ่อ มีนิดเดียวที่พี่คิดว่าจริงๆมันไม่มันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากแต่ว่าอันนี้แนะนำเป็นเกร็ดเล็กๆนะครับ พี่สังเกตได้ว่ามีช่วงหนึ่งที่น้องมือกีตาร์ฝั่งนี้กีตาร์ดับไปใช่ไหมครับ อ่าทีเนี้ยเวลาสมาชิกหนึ่งคน มีปัญหาขึ้นมา ไม่อยากให้สมาชิกท่านอื่นๆน่ะหันไปมอง ขณะโชว์ เพราะว่า คนดูจะมองตาม เวลาเวลาเพื่อนเรามีปัญหาเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้อง cover เพื่อน ก็คือเราต้อง เราต้องมาเอาเวทีแทนเพื่อนหรือว่า ทำไมก็ได้ให้คนดูไม่ไปโฟกัสตรงนั้น ถ้าถ้าสมมติพี่เป็นนักร้องเงี้ย แล้วเพื่อนมีปัญหาสมาชิกวงมีปัญหาพี่จะดันขึ้นหน้าเวทีแล้วก็แล้วก็จี้คนดูเลยเอาโฟกัสคนดูเลยให้คนดูโฟกัสเราแทนหรือเครื่องอื่นก็ได้นะครับอะไรเงี้ยเพราะว่า อันนั้นอ่ะเป็นสิ่งที่เราต้องการจะซ่อนในโชว์เราเราต้องทำให้คนดูไม่เห็นว่าโชว์เรามีปัญหาเนาะอันนี้ เพิ่มเติมครับเป็นเกร็ดเล็กๆนะครับนอกจากนั้นก็ อยากจะชมแหละในเรื่องที่น้องๆทำได้ดีครับ ก็ประทับใจในเพลงสุดท้ายมากๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะพี่พีฮาร์ดบอยและพี่ปิงปองมากๆเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆวงอีช้อยอีกครั้งหนึ่งดังๆ เป็นกำลังใจให้น้องๆได้ไหมคะ นี่กำลังใจเพียบเลยค่ะเด็กๆ อย่างไรแล้วพักผ่อนก่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งวงสุดท้ายที่